เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เราไปตัด กล้วยที่มันแบบหน่อกล้วยที่ใหม่ที่มันขึ้นใหม่ข้างๆพวกกล้วยต้นใหญ่ใช่ปะเพื่อจะให้มัน ให้ตรงนั้นนะมันออกลูก ก็เลยเราก็เลยจะได้พวกลำกล้วยเนี่ยที่มัน มีน้ำเยอะๆสะสมน้ำไว้เยอะเราก็เลยลองเอามา หั่นแล้วก็ เสียบไว้เอามาฝังไว้ข้างๆต้นไม้ที่เรายังไม่ได้วางระบบน้ำซึ่งก็คือ เนี่ยไอ้ต้นนี้เขาคือต้นสตอเนาะ
ดูว่าจะรอดไหมเนาะเขาจะช่วยปะ
ใช่เพราะนี้เรายังไม่ได้วางระบบน้ำนี่คืออยู่รอดมาได้แบบเก่งมากนะปีนึง เกือบปีอะแต่ไม่โตนะ
ก็คือกล้วยอ่ะมันสะสมน้ำได้เยอะ
อีหยวงนี่มันสะสมน้ำเยอะ
เราลองดูเนาะเราไปเจอวิธีมาลองดูว่าใช้ได้ไหม
ก็คือเราจะยังไม่ให้น้ำมันต่อไปเนาะก็เลยใช้วิธีนี้
ความเดิมจากตอนที่แล้วที่เราเอากล้วยฝังลงไปในข้างๆต้นสตอเนอะโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยแตกยอดใหม่ที่แบบ นี่อาทิตย์เดียวเองนะเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมาปีหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยเห็นแตกยอดไม่เคยเห็นแตกยอดเลยแล้วกัน คราวนี้ครั้งที่อาทิตย์ที่แล้วเราฝังลงไป2ต้นพาไปดูอีกต้นหนึ่งสิ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือล่อแร่มากนะตอนแรกอะ เราเลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่า พอมาดูตอนนี้ ไม่ธรรมดานะใบดูสมบูรณ์ใจได้ เอาเป็นว่าการที่เราฝังต้นกล้วยที่มันมีเก็บน้ำเอาไว้ในต้นเยอะอะจริงๆมันก็เหมือนแบบมีประโยชน์เหมือนกันในการที่เราไม่ได้วางระบบน้ำไว้กล้วยก็มีความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้รากของต้นไม้อะ ไปดูดกินน้ำจากต้นกล้วยได้ใครอยากลองก็ ลองไปทำดูเราเห็นผลมาแล้วก็เลยอยากบอกต่อ